น้ำคว้างพุ่นแล้ว
เออแม่นอยู่ปูอยู่อุ้มน้ำคลองน่ะแต่เจีย
เออ กูก็อยู่นี่กูก็เป็นตาผ้าขาวมาจะว่าจักปี
แม่นแม่นอยู่พวกปูวานน่ะล่ะ
เอ้ย กูก็สิบบ้านซาหาบ้านลือคือกันหลวะ
แม่นอยู่ดอกปูแม่นอยู่ดอกปู
พวกสูอ่ะ เออเอา
ปูเล่าดีคือหยังนี่เนาะ
อืม
เอาดูสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆดูปู
เออ อื ม
บอกลูกบอกหลานมาโลดปูเอ
ให้ ได้ซาได้
้ย
เออ
ลือบ้างดูบัดนี้
โอ้ย
เก่งปูนี่
ก็ว่าแต่กี้ก็ว่ามันเพิ่นนี่แหล้ว
เออ
โอ้ยสุดยอดเลยล่ะปู
เออ
เออ
มาเฮ็ดกำแพงให้แต่กี้ก็ว่ามันบอกจงจงเลยยี่สิบ
อืม
อื
ห้าแต่กี้
ม
คือได้เท่าเดียวนี้
ว่าไปไสมาไสนี่ผู้ใหญ่บ้านก็
เออ เออ
เอิ้น
โอ
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลก็บ่
้
อืม
ก็ได้ไปตลอดได้ยายไปลักไปอยู่น้ำเพิ่น
อืม
เพิ่นหมดบุญก็ได้ไปพากันไปเอาเนี่ย
อยู่โรงพยาบาลอุดรอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
มาทั้งพี่ทั้งน้องเลยบักเลินเอ้ยมึงก็ขี้ขาดตาขาวคือเก่าละ
เออ เอ
วะ
อ
แลนอ้อมกุดนั่นล่ะมึงนั่นน่ะ
เออ
อืม เอาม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 า กูสิเขียนให้เด้อ
เอาเลยปู
เอาเขียน
โอ้ยเขียน
เขียน
เลยเขียนเลย
รถปูเอ้ยเขียน
ตรงๆเลย
เอา
ให้ลูกกับหลานเขียน
เอาตัวสองตัว
อันนี้กูสิเขียน
สามตัว
ตรงๆเลย
ให้เด้
เขียนงามๆเด้อปู
เลย
อ
เด้อจะให้มันทับกันเด้อปูเนาะ
เออ สามโตกูสิเขียนให้สองโตกูสิให้เพิ่นเขียน
โอ
อืม
โอ้
เออ้
เอาเลยปู
คัน คันสองโตกูสิให้ปู่อินเพิ่นเขียนเด้อสามโตกูปู่เงินสิให้กูมักเล่นมักเขียนมัก
แม่น
ซื้ออยู่แล้ว
อืม
อื
เอาตรงๆเด้อ
ม อื
เออปูเอ้
ม
เอาให้เป็นอย่างบุญ
ย
อืม
ดูโปรดภัยลูกหลานมึงดู
เขียนงาม
อืม
โอ
โอ้
เอาพวกมึงถือไว้ก่อนเด้อบัดนี้
ได้แล้ว
เออ
ถือไว้ถือไว้
กูสิได้ออกไปกูสิให้เพิ่นเข้ามา
อืม
อืม
เจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าจะมางามจัง
ป่าโธ่บาด
ปูเงินสิออกไปปูใดสิเข้ามาเนาะปูเอ้ยบัด
ปูอินปูอิน เออปูอินเพิ่นสิเข้ามาเออ
ผู้อินเด้บาดนี้มีแต่
โอ้
อืม
อยู่นี่เด้มีแต่อาจารย์ผู้
อืม
ที่บันซาหา
ปูอินเพิ่นอยู่ห่มควาย
เออผู้นี่
คือสิดีใจ
เพิ่นล่ะ
อยู่
เนาะปูยิ้ม
เออ
เออ
บุยๆอยู่
เออ โอ้
อ้าว
ปูอินเนี่ยล่ะผู้เพิ่นเก่งคักๆก็ได้
เออ
เออ
โอ
สมัครหยังคัน้ว่าถ้าไปหาเพิ่นได้หมดเด้อันใดก็ได้
คุณอินไปตามมาหมดแล้วอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดี
เอาตรงๆเด้อปูเด้
ตรงนี้เป็นกู
องวดนี้อย่าสิปริศนาเด้อลูกหลานมันปึก
ตรงนี้เป็นหมองของกู
อืม
เป็นเมืองทัพของกู
โอ้
กำแพงแก้วกำแพงแหวนก
เพิ่นมาพักอยู่นี้แต่ก่อนนี่
ู
เป็นบ้านพัก
อืม
เป็นบ้านพักของทหาร อยู่นี่ เขาเอิ้น เขาเอิ้นเมืองนคร
มา
เอาปูเอาปูปู
เมืองนคร
เอาบาทเอาเมือง
เอาเอา เด้อบัดนี้เด้อ
เอาตัวงาม
เอาไว้ลูกหลานโปรดไปลูกหลานมาดูบาทนี่
อืม
อืม
อืมไปสู้
แม่ละบาดนี่
หักแล้วบาทนี่
อืม
หนึ่ง
หนึ่งแปด
อย่าอย่าอย่าโอ้ยมาถือกระตัวกูมันเลยเขียนเลย เออ โอ้
มันหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่เลย
เปลี่ยนพิจารณาจริงหนึ่งแปดกับหนึ่งสี่ทั้งหมด
ดูโป๊ะยังกอดเสียวไม่ได้อยู่ดิ ญาติไม่ไม่ได้มันเสียอยู่ดิ
ปูคือให้พิจารณาลูกหลานแท้
ญาติ
เอิดสลาจังได
ปึก
โตงามปานนี้พวกสูกะเดย
ลูกหลานปึกคักก็หยังนี่เด้อปู
โอ้ยจะปึกปึกปึกได้มากเลย
เออ
ปริศนาอย่างนี้ตัวใดเนี่ย
ยกไปซีไปแหลกออกแล้วโอ้ย
ปึกข้างไรอ่ะ
บอกมันตัวรถติ
บอกเป็นตัว
บอกว่าโตรถเพียงปู ลูกหลานก็ตีบ่ออกคือเก่าเด้อนี่
อืม
พวกมึงหอบที่ดินทรายมาใส่ให้กูเดี๋ยวกูสิได้เขียนให้ไหม
ไอ้หัว
กูบ่เขียนกระดาษแล้ว
ปูตังมาดำมึง
เออ
เอาใส่กระคุ
ใส่กับโผมาอย่างดีของตัวมึงใส่รถเอิ้นรถ
เร็ว
ตักมาของตัวใส่เนี่ย
ใส่คุกหน่อยมาก
ดำมันน่ะ
ๆอือลูกหลานปึกคักอีหลีเด้อปู
ได้ตีเถอะเบิ่งให้มันเปลี่ยนรถ
เขียนช้าๆงามๆคือเก่าเด้อปูเด้อ อย่าเฮ็ดเร็วหลายลูกหลานเบิ่งบ่ทัน
ปึกปึก เปิดหน้าไม้ได้พ่อเลยเป็นเขียนเปิดหน้าไม้
บ่เพิ่นได้เขียนจะคุบาดนี่ใส่เขียนจะใส่บาดนี่
อืม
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 แล้วลูกจักจังไหน
เพิ่นบอกเทศ
เป็นจังไดปู
เอาหมากไปกูกินมึงดู
มามาพ่ออยู่จานละ
เดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานสิเอาให้ เอามา
ใส่ใส่ใส่
เด้อบาดนี่
กินหมาก
เออ
ตั้งไว้หั่นละใต้
เอาปูกินหมากกินหมากปู โอ้ยเนาะมาได้คำใหญ่แต่เนาะ
อืม
เอาปูเอา
กองปุ่นกองป่วย คุมเวลาคุมไส้นั่นแหละ
มัน เดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยน
เอากินปูเอาอิ่มน้ำสำราญซะก่อนลูกหลานสิถาเอางามๆล่ะบัดนี้
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย
นั่นตัว
มันขี่ไปสั่นไหมมันไปกระตุกตึ้งตี มันเป็นสงสัยเนาะ
ปูเดี๋ยวหยังเนาะเขียนบัดนี้เนาะปู
เอาแปด เอามือเนาะเขียน
เอามือเขียน
เอาหยังปูนี่เด้อ
ได้ดินไส้ปู
เออ
ปูดินไส้
อืมเอาเขียนใส่ดิน
เอาซาซาเด้อปูเด้องามๆลูกหลานมันปึก
ชัดๆเด้อหลวงปู่
เอาชัดๆเด้อปูเด้อ
ลูกหลานเบิ่งบ่ออกเด้กันว่าชัดอ่ะ
โอ้
หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
เอาตรงๆปู
โอ้ยหูจักแล้วปู
โอ้ยหูจักแล้วล่ะปูบาดนี้ลูกหลานหูจักแล้วบาดนี้
ว่าดิ
เอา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 จะเข้าจะเอาเข้านี้
ตัวเลยสามตัว
หายหายกัน
โอ้เพิ่นให้สองตัว
สองตัว
โอ้ตัวตามเพิ่นปูเงินให้แล้ว
ปูเงินให้แล้ว
อืมโอ้
ชัดเจนเบิด
ชัดแล้วล่ะปูเอ้ยลูกหลานหูจักแล้วล่ะบาดนี้
อืม
อืม
กับเป็นเนี่ยเดียว
เอาไงไงไงเอาเอาพวกมาให้แม่ปาดแม่
นั่นละพวกนั่นละ
บ่เอาขวดปาด
เอาพวกนี้ก็ได้เพิ่นก็ถือ
บ่
เออ
ลงเต็ม
ต้มน้ำมา
เอาปูปูเอา
ต้มเลย
หมอมึงเอาไปให้กูบ่ทันได้สวดอยู่
โอ้ปู
ขอโทษ ลูกหลาน
มาเบิ่งเนี่ยตัวเราก็มาเบิ่งซื้อ จากเบิ่งจากเบิ่ง
หันหัวคือเก่าบ่หลัง
อีหยังก็ปู
หันหัวให้มันคือเก่าเด้อ
คือเก่าเหรอปู แต่เอาไว้ให้ปูคือเก่านั่นล่ะ เอาตรงๆเด้อปูอย่ากลับเด้อ ลูกหลานมัน ทุนหน่อยเด้ซับตังเหรอเด้รู้เหรอ
มีเงิน
ตัดอ้อยได้มาใส่เงินเด็กคนนึกเอ้ย
ถือทั้งบนทั้งล่างเลย อืม จังสิวิตหนีวิตสินดิ
ได้เฮ็ดได้สั่ง
วิตหนีวิตสินได้ทำบุญทำทานอยู่วัดอยู่ว่าเฮานี่ล่ะ
ได้กินได้ท่านนะ
ได้ไปได้มาอย่างนี้ล่ะปู่ก็สิเห็นอยู่ดอก
ได้กินทานเพิ่นเฮ็ดจางก็อยากเฮ็ดอยากทำน้ำเพิ่น ลูกหลานจังได้มา
บ่มีปัจจัยก็มีแต่น้ำใจล่ะมาเฮ็ดนำเพิ่นอยู่นี่นี่ มีแต่แรงแรงศรัทธา มีแต่กำลัง อืม
ได้ยินแต่ตัวปู่ก็ได้
เพิ่นทำบุญก็มีแต่สาธุนำบ่มีเงินมีทองสิมาสร้างนำเพิ่น
นั่นแล้ว
อืม
บัดนี้ล่ะปู่สิให้สร้าง
ผู้ให้ได้เงินได้ทองก็พอได้กินได้ทานตัว
กูก็สิช่วยแบบนี้ล่ะ
อืม มาอยู่นี่ยังว่าเพิ่นเอิ้นยามใดมันยามมื้อคืนก็ยังได้มาเนาะ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็มาเด้ ว่าแต่อาจารย์เพิ่นเอิ้น
โหลดท้ายโหลดปูก็ได้
อืม มือหนึ่งมาตัดต้นสนให้มันเพียงกันทุ่มหนึ่งสองทุ่มพุ่นละ กับตาหน้านี่ล่ะ เอามื้อนี้ว่าสิบ่ได้มาดิ มาแล้วเห็นเพิ่นเฮ็ดหม้องเดินจงกรม ก็เลยได้เฮ็ดจนแล้ว
บ่เฮ็ดเพิ่น
บัดนี้แล้วบัดนี้เหลือดิน เอ๊ะเฮ็ดจังไดวะซั่นคิดพ่อเอ้ารถ รถตักแมคโครรถตักของพ่อเด้อซั่นก็เลยโทรเอาเพิ่น เอาดินมาตักใส่ ก็เลยเรียบร้อย ผมเดินจงกรม
สาไผล่ะ
ฮะ
สาอยู่วัดนี่บ่
อยู่วัดนี่ล่ะนี่ล่ะอยู่ดินไม้นี่
น่ะสิบเจ็ดไร่น่ะ
อืม
จากกำแพงไป
ปากกำแพงไปนี่ล่ะ
สิบเจ็ดไร่
อืม
ไม่สิบเอ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
ว่าสิบเอ็ด
เจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่
ผู้ใดล่ะมาขายบ้านไหน
เสียนุ่ง
เสียโน่ง บางกุจิก ดินพอเถาปันให้
สองล้านกว่าผมตัว
แสนเท่าไหร่
แสนสาม
แสนสาม
ผู้ใดเป็นผู้ซื้อ
พระ
พระนี่แหละซื้อ กันโยมนี่แหละเออ
เอาเงินโยมนี่ล่ะซื้อแต่ว่าไม่พระซื้อ
ผู้ ผู้คนนั่นนั่นมันหลวงพ่อถาวรนี่ล่ะเป็นตัวตั้งตัวตีให้
บ่ตะวันบ้านนี้ติ
บ่สีถาดตามหมอเพิ่นล่ะ หลวงพ่อ
คมไปยายหนีเด้อปู่เด้อ คมไปเลย
เออของขวัญปีใหม่นะลูกเออ
เออ
ของขวัญปีใหม่
ของควรปีใหม่
อันใดล่ะตู้เอาขันให้แม่
เอาหยังล่ะปู่
ขัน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 ดอกไม้ตัวบัดนี้
เอาหยังปู ขันตัว
ขันหา
เออขันหาลงตัวบัดนี้
ขันหาขันแปด
ขันหาขันแปด
เพิ่นคือว่าขอคือเอาให้
เอา
เพิ่นเดมือ
เพิ่นเด้มือให้แล้ว
เดี๋ยวหาเรานี่ลงออกลงก่อน
เพิ่นสวดได้แล้วล่ะเพิ่นเอา
ย่ำเลยตู้
เนี่ยเลยเพิ่นสิว่างปู่
โอ้ยปู่คือสิดีใจ
โอ้คือสิดีใจเนาะ
เอาแม่ทุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราลงมาอีกก่อนอย่าเป่าอีก
เออ พักจะคู่กัน
ครับไปพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่เป็นหวยบวงสรวงขึ้น วันที่สิบสี่ครับพี่น้อง นะครับจังใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นะครับลองวิเคราะห์พิจารณาซอยกัน
รวมเฮ็ดลงท่านนั่นไง
ครับเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องนะครับ นี่คือคืนวันที่สิบสี่ นะครับกับปู่เงิน ปู่แปดศอกปู่เงินปู่ขุนอินประมูลนะครับ อยู่ป่าช้า บ้านโคกล่ามพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นสองตัวกับเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องนะเป็นตัวใดเฮาก็ลองวิเคราะห์เบิ่ง พิจารณาย่านเบิ่งครับนี่คือแนวทาง อ่าของอาจารย์สมหวังจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับนี่ก็คือ นะครับที่เฮาได้บวงสรวงในคืนนี้คืนวันที่สิบสี่ อ้าวปูสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อ สร้างบุญสร้างกุศลให้ลูกให้หลานให้สิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อปูเด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลครับก็ขอให้โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีปีใหม่เด้อ สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อสาธุรวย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 